ทุกคนสังเกตกันไหมคะว่าเดี๋ยวนี้ผู้บริโภคในยุคปัจจุบันก็ค่อนข้างที่จะเป็นผู้บริโภคหัวดื้อนะคะ ยิ่งไล่ลบคอมเมนต์เนี่ยก็ยิ่งทำให้บรรดาคนที่ไม่พอใจต่างมาราวีไม่เลิกราเลย มีคำกล่าวว่ารองจาก Apple ก็ Lego เนี่ยแหละที่มี FC หนาแน่นแล้วก็เหนียวแน่นเยอะขนาดนี้นะคะ สวัสดีค่ะทุกคนกรเองนะคะจาก Channel Page KORN A LOT ค่ะ แล้ววันนี้ก็จะเป็นอีก EP หนึ่งที่กรจะหยิบเอาหนังสือเกี่ยวกับเรื่องของการตลาดมาเล่าให้ฟังแต่ว่าเล่มนี้เนี่ยก็จะแตกต่างออกไปจากที่ผ่านมานิดหน่อยนะคะ เพราะว่าเล่มนี้ผู้เขียนเนี่ยเป็นชาวเกาหลีค่ะ เล่มนี้ชื่อว่ากลยุทธ์การตลาดแบบฟาดกำไรเรียบนะคะ Think Like Google ค่ะ โดยผู้เขียนเป็นศาสตราจารย์ชาวเกาหลี ชื่อศาสตราจารย์อีซึงยุน เป็นนักจิตวิทยาวัฒนธรรมดิจิทัลนะคะ เล่มนี้แปลโดยคุณตรองสิริทองคำใสและคุณวสุชาเข็มการโกศลค่ะ โดยสำนักพิมพ์ Change Plus โดยผู้เขียนเนี่ยก็จะดึงเอาหลักทฤษฎีต่างๆ เกี่ยวกับเรื่องการตลาด แล้วก็มาผูกกับจิตวิทยาวัฒนธรรมดิจิทัลด้วยนะคะ วันนี้เนี่ยกรก็จะหยิบเอาประเด็นที่น่าสนใจที่คิดว่าเป็นประเด็นที่รวบตึงคอนเซปต์ของเล่มนี้มาเล่าให้ฟังค่ะ ทุกคนสังเกตกันไหมคะว่าเดี๋ยวนี้ผู้บริโภคในยุคปัจจุบันก็ค่อนข้างที่จะเป็นผู้บริโภคหัวดื้อนะคะ แล้วทำยังไงที่จะเอาชนะใจกลุ่มผู้บริโภคหัวดื้อเหล่านี้ เขาพูดถึงกลยุทธ์ทฤษฎีผลักดันแห่งยุคดิจิทัลด้วยค่ะ โดยเริ่มเปิดประเด็นมาที่เคยมีกรณีศึกษามาแล้วนะคะว่า บริษัทรถยนต์แห่งหนึ่งที่มีชื่อเสียงโด่งดังของเกาหลีเนี่ยเขาจัดแคมเปญอันนึงขึ้นมานะคะ เพื่อที่จะหวังโปรโมทรถยนต์รุ่นนั้นนะคะ ที่เขาอยากจะต้องการตีตลาดเนี่ยโดยให้ชาวโซเชียลหรือว่าผู้บริโภคเนี่ยที่เคยได้ใช้มาแล้ว หรือว่าผู้ที่กำลังสนใจอยู่ได้เขียนคำขวัญ 4 ประโยคเกี่ยวกับรถรุ่นนี้ขึ้นมานะคะ โดยหวังว่าจะสร้างแรงผลักดันแล้วก็ดึงดูดความน่าสนใจของรถยนต์รุ่นนี้ ปรากฏว่าเขาก็ทำสำเร็จแล้วค่ะ แต่ว่ามันเป็นแรงดึงดูด กระตุ้นความน่าสนใจในทิศทางที่ตรงกันข้ามค่ะ เนื่องจากว่าพอตั้งแคมเปญขึ้นมา ก็มีคนที่เคยซื้อรถยนต์คันนี้รุ่นนี้ไปใช้แล้วเนี่ย เกิดความรู้สึกผิดหวัง เนื่องจากว่ามันเจอปัญหาที่เยอะมากเลย บรรดาผู้ใช้งานรถคันนี้จริงเนี่ยเราเจอปัญหาเขาก็เลยพากันเขียนคำขวัญ4วรรคจริงค่ะ แต่ว่าเขียนมาในรูปแบบที่เสียดสีแล้วก็เล่าเรื่องราวที่เขาเจอปัญหานะคะ แต่บริษัทพอเห็นแบบนี้ก็ไม่โอเคใช่ไหมคะ เพราะว่ามันทำให้บริษัทดูแย่ เขาก็ไล่ลบคอมเมนต์เหล่านี้ค่ะ แต่ปรากฏว่ายิ่งไล่ลบคอมเมนต์เนี่ยก็ยิ่งทำให้บรรดาคนที่ไม่พอใจต่างมาราวีไม่เลิกราเลย แถมเรื่องนี้ก็กลายเป็นเรื่องที่ดังมากในโซเชียลนะคะ สร้างความขุ่นเคืองให้กับชาวโซเชียลอย่างมากเลยนะคะ ถึงความไม่จริงใจแล้วก็ไม่ตรงไปตรงมาของบริษัทรถยนต์แห่งนี้ แล้วสุดท้ายแคมเปญนี้ก็จบลงค่ะ แล้วบริษัทเนี่ยก็ไปเลือกคำขวัญที่ตรงใจตัวเองมากที่สุดก็คือคำขวัญที่อวยรถรุ่นนี้นั่นเอง ซึ่งสิ่งนี้ค่ะมันทำให้ภาพลักษณ์ของบริษัทดูย่ำแย่ลงไปกว่าเดิมอีกค่ะ เพราะว่าเป็นการสื่อในว่าเราเนี่ยขายสินค้าที่ไม่จริงใจกับลูกค้าเลย แล้วหลังจากแคมเปญนี้เป็นต้นมาบริษัทแห่งนี้ก็พบกับปัญหาอีกหลายอย่างตามมาเป็นพรวนเลยค่ะ ซึ่งในหนังสือก็จะเล่าเรื่องเกี่ยวกับรถยนต์ชื่อดังแห่งนี้เอาไว้หลายครั้งเลย ซึ่งหนังสือเขาก็สรุปมาค่ะว่าเหตุใดน่าทำไมผู้บริโภคเดี๋ยวนี้ถึงหัวดื้อมากขึ้นนะคะหนึ่งเลยเนี่ยมันเป็นผลมาจากการที่เราอยู่บนสื่อโซเชียลเราไม่ต้องระบุตัวตนก็ได้เราอาจจะใช้ชื่ออะไรต่างๆของเราไปก็ได้หรือบางคนก็ใช้ตัวอวตารด้วยซ้ำมันทำให้คนกล้าที่จะคอมเมนต์แล้วก็กล้าที่จะพูดอะไรมากขึ้นค่ะอย่างที่2เลยเพราะอินเทอร์เน็ตค่ะอินเทอร์เน็ตเนี่ยเป็นการมอบอำนาจให้ไปอยู่ในมือผู้บริโภคคือถ้าเกิดเป็นสมัยก่อนที่ยังไม่มีอินเทอร์เน็ตไม่มีโซเชียลเนี่ยเวลาบริษัทขายอะไรผู้บริโภคก็ซื้ออย่างนั้นไปแบบไม่มีข้อโต้แย้งใช่ไหมคะแต่พอมีอินเทอร์เน็ตมาปุ๊บเนี่ยหลายๆอย่างมันก็เปลี่ยนไปค่ะและอีกอย่างหนึ่งที่ผู้เขียนเนี่ยวิเคราะห์พฤติกรรมของผู้บริโภคในยุคดิจิทัลเนี่ยคือพวกเขาจะไม่ชอบการโฆษณาที่ไม่เนียนค่ะถ้าโฆษณาเหล่านั้นสื่อออกมาแบบไม่แยบยลจงใจโจ่งแจ้งแล้วก็ยัดเยียดหรือว่าบังคับเนี่ยพวกเขาจะไม่โอเคเอามากๆเลยค่ะสำหรับเรื่องนี้นะคะก็เป็นเรื่องที่ใกล้ตัวมากเพราะว่าเราก็กำลังใช้แพลตฟอร์มของเขาอยู่นะคะอย่าง YouTube เนี่ยเขาจะมีรายได้จากการที่โฆษณามาลงในพื้นที่ของเขานะคะถ้าเกิดว่าผู้ชมที่ดูคลิปนั้นๆสามารถดูโฆษณาจนจบเขาก็จะได้เงินตรงนี้มาแล้วก็แบ่งส่วนแบ่งให้กับคนที่เป็นครีเอเตอร์ด้วยทีนี้ในเมื่อถ้า user ที่เป็นผู้ชมเนี่ยสามารถดูโฆษณาจนจบก็เป็นเรื่องดีใช่ไหมคะแล้วทำไมเดี๋ยวนี้ YouTube จะต้องมาสร้างปุ่ม skip ข้ามโฆษณาด้วยล่ะนั่นก็เพราะว่า YouTube ได้ทำการศึกษามาแล้วค่ะว่าพฤติกรรมผู้บริโภคเดี๋ยวนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะรักอิสระแล้วก็เสรีถ้าเกิดว่าไปบังคับยัดเยียดให้ดูโฆษณาทั้งที่เขาไม่ได้อยากดูเผลอๆพวกเขาจะปิดหน้าต่างนั้นทิ้งแล้วไปอยู่บนแพลตฟอร์มอื่นเลยซะด้วยซ้ำซึ่ง YouTube ก็รู้ตัวค่ะว่าถ้าเกิดไปบังคับให้ผู้ชมต้องดูจนจบทั้งที่เขาไม่ได้อยากดูเนี่ย มันพลอยที่จะทำให้เกิดภาพลบกับสินค้าโฆษณานั้นแล้วก็ส่งผลไม่ดีกับตัว YouTube เองด้วยค่ะเขาก็เลยเพิ่มทางเลือกให้กับผู้ชมว่าถ้าดูโฆษณาไปสัก5วิก็จะขึ้นปุ่มกดข้ามไปนะคะก็เป็นทางเลือกให้กับผู้ชมแบบแฟร์ๆซึ่งจากวิถีทางการทำนี้นะคะ YouTube ก็พบว่าพอสร้างปุ่ม skip เนี่ยกลายเป็นว่าผู้ชมเนี่ยกลับดูโฆษณานั้นได้นานกว่าแล้วก็สิงอยู่บน YouTube ได้นานกว่านะคะก็เป็นที่กินใจของ User ไปด้วยแพลตฟอร์มหนึ่งค่ะเทคนิคสำคัญที่จะจูงใจผู้บริโภคในยุคดิจิทัลได้เนี่ยให้กาดอกจันไว้ที่2เรื่องเลยค่ะเรื่องที่1ก็คือ สร้างทางเลือกที่ทำให้ผู้คนสมัครใจเลือก แล้วมอบการตัดสินใจให้เขานะคะ ก็คือเรารู้สึกว่าเราให้เกียรติเขานะเขาก็จะรู้สึกดีกับเราอันนี้ก็เป็นเทคนิคนึงค่ะ และดอกจันที่ 2 ก็คือ ชักจูงไปอย่างแนบเนียนและเป็นธรรมชาติ คือถ้าจะโฆษณาขายของหรือว่า present สินค้าก็ต้องทำให้มันแนบเนียนค่ะ ไม่ใช่ว่าจงใจเขาจะรู้สึกว่าเอ้ยมาแบบยังไงนะ ต้องการอะไรจากเราหรือเปล่าเขาจะรู้สึกไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่ค่ะ ซึ่งหนังสือบอกว่าถ้าพูดมาถึงขนาดนี้เนี่ยมันก็พอจะทำให้เรามองเห็นถึงแนวคิดเสรีนิยมที่แทรกๆอยู่ในเรื่องของพฤติกรรมผู้บริโภคอยู่เหมือนกันเนาะ หนังสือพูดถึงเรื่องของ decoy effect ด้วยนะคะ มันก็เป็นกลยุทธ์เล็กๆที่เราอาจจะมองข้ามไป มันก็คือการเพิ่มตัวเลือกราคาแพงขึ้นมาให้เหมือนกับลูกค้าเห็นว่าเอ้ยมีของแพงมีของถูก เอ้ยเราก็ต้องไปเลือกของที่มันกลางๆนะคะ เพราะว่า choice ที่ราคากลางๆเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่เลือกง่ายสุดเราไม่ต้องคิดเยอะ อย่างครั้งหนึ่งนะคะรถ BMW เนี่ยเขาก็ผลิตรถรุ่นหนึ่งขึ้นมา เขาก็จะมี 3 รุ่นเลยนะคะ รุ่นระดับสเปคล่างสุดก็จะชื่อ Dynamic สเปคกลางเนี่ยชื่อ Modern แล้วก็สเปคสูงสุดเนี่ยให้ชื่อว่า Luxury Line ค่ะ ให้เราคิดภาพตามถ้าไม่มีรุ่น Luxury Line เนี่ย คนก็มักจะต้องไปเลือกแบบ Dynamic ซะส่วนใหญ่นะคะ ซึ่งราคาถูกกว่า ถ้าเขาอยากจะขายของเขาก็เพิ่มตัวเลือกราคาแพงขึ้นมา ลูกค้าก็จะแบบเอ้ยเอากลางๆนะคะ เพราะว่ามันตัดสินใจง่าย แต่ถ้าเกิดว่ามีลูกค้าบางกลุ่มที่สนใจ Luxury Line ขึ้นมา เขาก็จะเสนอซีรีส์ที่อัพขึ้นไปมากกว่านี้ค่ะ โดยให้เหตุผลว่าถ้าเกิดคุณสามารถเพิ่มเงินอีกสักเล็กน้อย คุณก็จะได้รุ่นที่ท็อปมากกว่านี้ขึ้นไปอีก ก็ถือว่าเป็นการสร้างตัวเลือกให้กับลูกค้านะคะ แต่ในขณะเดียวกันค่ะ ตัวเลือกก็ไม่ควรที่จะมีมากเกินไป ไม่งั้นก็จะกลายเป็นว่าเขาจะเลือกอะไรจากเราไม่ได้เลย แล้วก็หนีไปที่ร้านอื่นแทนค่ะ ผู้บริโภคในทุกยุคทุกสมัยเนี่ยต่างรู้สึกว่าตัวเองอยากจะเป็นคนสำคัญค่ะ แต่ที่มากไปกว่านั้นในยุคนี้ก็คือ พวกเขาอยากจะมีส่วนร่วมกับสิ่งที่เขาชอบด้วยนะคะ ยกตัวอย่างเรื่องนี้จากกรณีศึกษาแพลตฟอร์ม She Chick In ค่ะ หนังสือเล่าว่าสมัยก่อน She Chick In เนี่ยจะเป็นเหมือนกับ call center ไม่ใช่ call center หลอกลวงนะคะ แต่เป็น call center ตรงกลางที่เวลามีใครมามีปัญหาก็โทรมาที่เบอร์นี้นะคะ She Chick In ก็จะรับสายแล้วก็ตอบคำถามค่ะ ซึ่งอันนี้เนี่ยถ้าย้อนกลับไปอาจจะนึกถึงบัค1113 ไม่รู้ทุกคนจะทันไหมนะคะ เขาก็จะมีโอเปอเรเตอร์คนกลางแล้วก็บอกว่าเราขอไปค้นข้อมูลก่อนนะ ก็ค้นค้นค้นพอค้นเสร็จก็ตอบกลับค่ะ แต่ทุกคนก็จะนึกออกใช่ไหมคะว่ามันค่อนข้างที่จะยุ่งยากใช้คนเยอะแล้วก็ใช้เวลาเยอะเลยค่ะ แถมแบบเราก็ต้องมีข้อมูลในสต็อกแบบมหาศาลเลย ไอ้เจ้าความยุ่งยากแบบนี้นะคะ ที่ทำให้ She Chick In ผันตัวมาเป็นแพลตฟอร์มที่เป็นพื้นที่เทียบแล้วก็เหมือนกับ พันทิปบ้านเราเลยค่ะ คือแทนที่จะแบบคนรับสายกันคนต่อคนนะคะ แต่เขาสร้างพื้นที่แพลตฟอร์มตรงกลางขึ้นมาแล้ว เวลาใครมีปัญหาก็มาตั้งโพสต์ แล้วตัวชีชิกอินเองเนี่ยเขาก็จะมาตอบค่ะ แล้วก็จะมีลูกค้าท่านอื่นๆที่เห็นประเด็นปัญหาตรงนี้แล้วอยากจะมามีส่วนร่วมตอบด้วย เขาก็ยินดีนะคะ ซึ่งภายหลังทำไปทำมาชีชิกอินก็ไม่ได้เป็นคนต้องมาตอบเองแล้วค่ะ แต่เป็นลูกค้าเนี่ยคอมเมนต์ตอบกันเองแล้วแถมว่าบางทีมันก็เป็นคำตอบที่ขำปนฮาด้วยกลายเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของชีชิกอินไปในที่สุด ในเรื่องนี้ user ของชีชิกอินเนี่ยชอบมากเลยค่ะ เพราะว่าเป็นการสร้าง community เล็กๆที่พวกเขาเนี่ยสามารถมีส่วนร่วมแล้วก็ให้ความคิดเห็นที่ตัวเองรู้ส่วนชีชิกอินเองก็ได้พื้นที่ในการทำเป็นสื่อโฆษณาด้วยอีกต่างหากค่ะ พอพูดมาถึงจุดนี้นะคะ หนังสือจึงบอกว่าอีกประเด็นหนึ่งที่สำคัญเลยก็คือการที่บริษัทนั้นๆเปิดรับความคิดเห็นของลูกค้าเนี่ยมันก็คือการหานวัตกรรมใหม่จากคนนอกองค์กรนั่นเอง เพราะว่าลูกค้าเนี่ยเขาก็มักจะเป็นกลุ่มคนที่ชอบในสินค้าของเราแล้วก็เสพสินค้าของเราอยู่นะคะ พวกเขาจะรู้ดีมากๆเลยว่าสินค้าของเรามีจุดดีจุดด้อยอย่างไร พวกเขาเนี่ยเป็นหนึ่งในครีเอเตอร์ที่ให้ไอเดียทรงคุณค่า เพราะฉะนั้นความคิดเห็นของลูกค้านี้เองค่ะที่สามารถเอาไปต่อยอดนวัตกรรมใหม่ให้กับองค์กรได้ เรื่องนี้ทุกคนน่าจะต้องรู้จักเลโก้นะคะเลโก้เนี่ยมีประวัติยาวนานมาในฐานะที่เป็นของเล่นตัวต่อที่มีปุ่มนะคะ แต่ใครจะรู้บ้างว่าเลโก้นั้นก็เผชิญกับวิกฤตอยู่หลายครั้งเลยทีเดียวค่ะ ถึงแม้ว่าเขาจะมีฐานแฟนคลับอย่างหนาแน่นกว่าล้านคน จนมีคำกล่าวว่ารองจาก Apple ก็เลโก้เนี่ยแหละที่มี FC หนาแน่นแล้วก็เหนียวแน่นเยอะขนาดนี้นะคะเรื่องราวของเลโก้มีความน่าสนใจค่ะ ด้วยการที่เขาเนี่ยเผชิญกับวิกฤตหลายครั้ง ครั้งแรกเลยที่สำคัญเลยก็คือตอนที่สิทธิบัตรนะคะ เรื่องของไอ้เจ้าตัวต่อแบบปุ่มเนี่ยมันหมดอายุขึ้นมาค่ะ ทีนี้พอลิขสิทธิ์หมดในปี 1988 แน่นอนว่าจะต้องเกิด Copycat ขึ้นตามมา ซึ่งก็ประเทศนั้นนั่นแหละค่ะ ก็ลอกเลียนแบบแล้วก็เอาของเล่นคล้ายกับเลโก้ผลิตขึ้นมาเป็นว่าเล่นเลยซึ่งแน่นอนว่ามันก็ทำให้เลโก้เนี่ยสูญเสียรายได้ครั้งยิ่งใหญ่ไปครั้งหนึ่งค่ะ แล้วครั้งที่2ต่อมาเนี่ยเลโก้ก็ต้องมาเจอกับเรื่องของวิดีโอเกมเพราะว่าเป็นยุคดิจิทัลขึ้นมาแล้วนะคะ ผู้คนเริ่มไม่เล่นของเล่นอนาล็อกแบบที่เป็นตัวหยิบตัวจับได้แล้ว ผู้คนก็ไปเล่นวิดีโอเกมกันแทน วิกฤตครั้งที่2นี้เลโก้เนี่ยก็เริ่มที่จะมองหาขยับขยายธุรกิจของตัวเองไปเป็นผลิตสินค้าลายอื่นบ้างไม่ว่าจะเป็น นาฬิกาเสื้อนะคะ หรือตอนนั้นเราก็จะเห็นว่าเลโก้เขาผลิตภาพยนตร์เลโก้ขึ้นมาด้วย แล้วก็พยายามที่จะทำวิดีโอเกมของตัวเองขึ้นมาด้วยซ้ำค่ะ แต่มันก็ยังไม่ค่อยปังเท่าไหร่ วิกฤตของเลโก้เนี่ยเริ่มล่อแร่แล้วนะคะ จนกระทั่งในปี 2004 เลโก้เริ่มเปลี่ยนตัวเองค่ะ เขาเนี่ยตัดสินใจที่จะเปลี่ยนบอร์ดผู้บริหารใหม่ โดยผู้บริหารใหม่นี้เองนะคะ เขาก็มีทัศนคติแล้วก็มุมมองใหม่ต่อเรื่องนี้ค่ะ ทุกคนพอจะมองเห็นภาพอยู่ใช่ไหมคะว่าแต่ก่อนนั้นน่ะเลโก้ก็จะโดนถล่มจากเรื่องลิขสิทธิ์ของตัวเองที่โดนละเมิดไปหลายต่อหลายครั้งนะคะ เพราะฉะนั้นเลโก้เขาจึงมีความบอบบางทางความคิดแล้วก็กลัวมากๆที่จะเปิดรับไอเดียของคนนอกเข้ามา เดิมทีพวกเขาจะมองลูกค้าเป็นคนที่ซื้อผลิตภัณฑ์จากตัวเองไป แต่พอเปลี่ยนบอร์ดใหม่มุมมองใหม่เกิดขึ้นมองว่าลูกค้าคือหนึ่งใน creator แล้วในเมื่อเลโก้ก็มีฐานแฟนคลับที่จะต้องรู้จักสินค้าเลโก้มาเป็นอย่างดี เพราะฉะนั้นลูกค้าเนี่ยแหละเป็นคนที่จะให้ไอเดียดีๆกับเลโก้ได้ ในปี 2005 เลโก้ก็จัดตั้งแคมเปญใหม่ขึ้นมาเลยค่ะว่า Design by Me นะคะ โดยให้ลูกค้าเนี่ยสามารถที่จะ create ไอเดียนะคะ รูปแบบเลโก้มาเป็นตัวต่อในรูปแบบที่ตัวเองชื่นชอบได้ แล้วก็เปิดโหวตกันค่ะ ซึ่งถ้าเกิดไอเดียของใครได้รับโหวตมากกว่า 10,000 คน เลโก้เนี่ยก็จะเอาไอเดียนั้นไปพิจารณาผลิตออกมาเป็นสินค้าจริงๆเลย ถ้าไอเดียไหนผ่านนะคะ คนที่เป็น creator ลูกค้าท่านนั้นก็จะได้รับส่วนแบ่งค่าคอมมิชชั่นไปด้วย 1% ก็เท่ากับว่าทุกคน win-win ทุกฝ่าย บริษัทขายของได้ คนที่สร้างไอเดียก็ได้เงินไปด้วย แล้วลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะได้ เลโก้ที่พวกเขาต้องการด้วยค่ะ หลังจากนั้นมานะคะ สถานการณ์ธุรกิจของเลโก้ก็ได้รับความสนใจมากขึ้นเรื่อยๆ จนณปัจจุบันไอเดียเหล่านี้ก็ทำให้เลโก้สามารถที่จะสร้างสินค้าออกมาได้หลายรูปแบบแล้วก็ตรงใจผู้บริโภคได้มากขึ้นอีกค่ะ ยังมีอีกหลายกลยุทธ์เลยนะคะ ที่จะสามารถดึงดูดลูกค้าเอาใจลูกค้า แล้วก็ทำให้ลูกค้าเนี่ยอยู่กับเราไปนานๆ รวมถึงเขาจะพูดถึงว่าทำยังไงให้ลูกค้าเนี่ยบอกต่อสินค้าของเราออกไป แล้วบริษัทเองเนี่ยจะสร้างคอนเทนต์ยังไงโดยการยืมพลังบวกจากลูกค้ามานะคะก่อนพบว่าเขาเป็นหนังสือที่จะมีทฤษฎีลงมาเยอะนะคะ บวกกับตัวอย่างที่เราจะเห็นได้ชัด มีรูปภาพอยู่บ้างด้วยความที่หนังสือเขาไม่หนา เพราะฉะนั้นก่อนเชื่อว่าทุกคนน่าจะ enjoy แล้วก็อ่านจบได้นะคะ มีไอเดียหลายอย่างที่ก่อนว่ามันทำให้เราคิดนะคะ ถึงกลยุทธ์ต่างๆ ที่เราอาจจะเอาไปเสนอขายหรือว่าเอาไปใช้ในการโปรโมทสินค้าของตัวเองที่เราทำอยู่ก็ได้นะคะสำหรับ EP นี้ก็หวังว่าจะเป็นการแนะนำหนังสือเรื่องของการตลาดที่น่าจะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนอยู่นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดใครสนใจหนังสือเนี่ยกรก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ด้านล่างนะคะ ทุกคนสามารถติดตามกรได้ไม่ว่าจะเป็นทางนี้ YouTube Channel KORN A LOT ค่ะ หรือว่าเพจ Facebook KORN A LOT ตรงนั้นก็จะได้ไปพูดคุยกัน แล้วก็มีเห็นเพื่อนๆ มีเห็น community เล็กๆของเราอยู่ตรงนั้นนะคะ หรือว่าฟัง Podcast ย้อนหลังก็ได้ค่ะ Podcast ก็จะมีที่ Spotify Google Podcast Apple Podcast Podbean นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีทุกคนนะคะ